สวัสดีครับ พบกับผม เช่นเคยนะครับเสี่ยเมธวิถีบ้านๆครับ วันนี้พาเด็กๆ มางมหอยมาหา ผักครับ
เฮ้ย
ไปกินเที่ยงครับ
ยับเนยได้แล้วหนึ่ง
อันนี้ใครครับ อันนี้ ชื่ออะไรครับ
ดีครับ
วิถีบ้านๆ
มีวิถีบ้านๆเป็น
อันนี้นะครับ
ชื่อของผมครับ วิธีบ้านๆครับ ชื่อเพชรครับ วิถีบ้านๆครับ เฮ้ย
จิตโนครับวิถีบ้านๆครับ
เจอครับวิถีบ้านๆครับ
นะครับ วันนี้ขาดคนหนึ่งครับ ขาดใครนะ
ขาดนนท์ครับ
ขาดนนท์ครับ
ขาดนนท์
ขาดนนท์
มันวิถีบ้านๆ
ขาดน้องนนท์ครับ
นนท์ไม่มาครับแม่ไม่มา
ไปธุระครับ นี่
เปียกแล้วครับ
เดี๋ยววันหยุดมาหาอยู่หากินกันครับ พาเด็กหน่อยมาหาปูหาปลา
พ่อ
หาหอยไปทำกินกัน มีความสุขหลาย
ดูเด็ก
อันนี้ไม่ได้หาก็เข้าเลยนี่เล่นสองคนนี่ ฮิปโปก็ไอ
ทางงาม
<laughs> ฮิปโปก็จ้างน้ำ
เอาตัวบน เดินที่โนจัดการ
นะครับ มันไหมหนู มันไหม
มันบอก
ไม่มีครับ
ปืนมาอื่น
ในปูตัวนี้ตัวหนึ่งครับ
นี่ไหนปู
อยู่ในคุครับ
นี่
โอ้ยอย่าปา
ถ้าได้ปูแยก
ครับนี่ครับ
นี่
อย่าปา
นี่ครับผมครับ คือน้องครับผม
โอ้ ยอย่าปา
ในปู
มาดูกันว่าเด็กน้อยจะหาได้ไหม สอนเลยเนี่ยต้องบอล เนี่ยดึงมาทางหลัง ทางไหนก็ได้เผื่อฟุก
นั่น
อะไร
หอย
หอย
ตัวหน่อยคืน
นี่ด
เดี๋ยวฝากถือด้วยไม่ถือด้วยฝากถือแป๊บเดียว
ี
แป๊บเดียวจริง แป๊บนึง เอาเลยป่ะ เอาพี่ฝากถือ
ป้าหน่อยเต็มเลย
นี่นะครับ
ตายแล้ว นะครับมาดูกันครับ เด็กน้อยเขาจะหมานกันไหม
มาดูของผมครับมาดูของผม
กูจับมึงกดน้ำได้ปลาเว้ย
นี่แหละ ชีวิตของเด็กบ้านนอกหาอยู่หากินไป ได้อะไรก็ไปทำแจกกันกิน อยู่ไหนก็ไม่ทุกข์ใจเท่าอยู่บ้านนอกแล้วหรอกครับ เยอะแยะ นี่โน่ลงมาทางนี้ดูนี่โน่ เดี๋ยวมันจะคือครับ มาหาหอย
เยอะดีครับ
โอ้ คือครับไหนดูฝาหน่อยครับ ฝามันเป็นยังไงครับ ฝามันมีไหมครับ
ฝามันเท่กันครับ
เด็กน้ำตาล
เอาละครับ
หาทุเรียนเยอะ
เดี๋ยวหาหอยก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปครับตอนต้มหอยครับ
EP หน้าครับเจอกัน EP หน้าครับ
นี่